สวัสดีครับชาวราศีพฤษภยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องชนะดูดวง by Boopaya วันนี้จะดูดวงให้กับผู้ที่เกิดในลัคนาราศีพฤษภหรือชาวราศีพฤษภสามารถดูคำพยากรณ์ในคลิปนี้ได้เพื่อนำไปปรับใช้กับชีวิตประจำวันของตัวคุณเอง จะดูดวงให้กับชาวพฤษภลัคนาพฤษภนะครับในช่วงของ ครึ่งเดือนหลังของเดือนมกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นี้เป็นในเรื่องของการโคจรของดวงดาวและการวิเคราะห์ดวงดาวกับโหราศาสตร์นะครับ เดี๋ยวเรามาดู ในเรื่องของแผนผังการย้ายดวงดาวกันก่อนว่าจะมีอิทธิพลใดเกิดขึ้นกันบ้างนะครับ อิทธิพลของการย้ายดวงดาวของราศีก็จะมีดาวอังคารแล้วก็ดาวศุกร์มีการโคจรยกย้ายราศีนะครับขอสามารถดูตามแผนผังที่จะอธิบายตรงนี้ได้เลยการที่ดาวอังคารในช่วงของครึ่งเดือนหลังของเดือนมกราจะโคจรเสริฐแปลว่าเดินหน้าอย่างรวดเร็วส่วนดาวศุกร์โคจรพักนะครับคือแปลว่าถอยหลังนั่นเองมีการโคจรผิดปกติทั้งสองดวงเลยเดี๋ยวเรามาแตกรายละเอียดกันนะครับ อิทธิพลของชาวพฤษภลัคนาพฤษภจะมีอาณาเขตอยู่ตรงนี้มีดาวประจำตัวของคุณคือดาวศุกร์เลขหกได้โคจรอยู่ที่เรือนสุภะนะครับตรงนี้ได้โคจรอยู่ในตำแหน่งเทวีโชคทำให้ชาวพฤษภลัคนาพฤษภนั้นมีในเรื่องของเสน่ห์เมตตามีคนคอยช่วยเหลือมีคนคอยสนับสนุนที่ดีแต่คุณอาจจะมีความอึดอัดใจสักนิดหนึ่ง เพราะว่าดาวศุกร์นั้นโคจรอยู่ร่วมกับดาวเสาร์และดาวอาทิตย์ดาวศุกร์เนี่ยจะถูกดาวอาทิตย์ดับแล้วดาวศุกร์ก็จะถูกดาวเสาร์เบียนด้วยแต่ได้ยินแบบนี้อย่าเพิ่งตกใจนะครับการที่ดาวศุกร์นั้นโคจรร่วมกันกับดาวเสาร์อย่างน้อยดาวเสาร์ก็เป็นตำแหน่งเกษตรบดีอยู่ในเรือนสุภะแปลว่าคุณมีโอกาสที่จะได้รับการช่วยเหลือสนับสนุนหรือคุณมีโอกาสที่จะมีการเติบโตในสายงานของตัวคุณเองมากขึ้นทำอะไรมักจะมีเสน่ห์เมตตามีคนนิยมชมชอบมากขึ้นได้รับการสนับสนุนส่งเสริมมีคนคอยผลักดันให้กับตัวคุณประสบความสำเร็จมากขึ้นแต่มันอาจจะพ่วงมาด้วยความอึดอัดใจสักนิดหนึ่งความอึดอัดใจครั้งนี้แปลว่าเราอาจจะได้รับมอบหมายการงานหรืออะไรแบบนี้ที่มันเติบโตไปแล้วเราอาจจะแบบต้องมีความยากลำบากในการแก้ไขปัญหาการแบกรับปัญหาหรือความอึดอัดใจกับบางสิ่งบางอย่างก็ได้เช่นกันคือเขาช่วยเหลือเราดีแต่เขาก็จะแบบกดดันเราบ้างหรือบางทีเขาอาจจะบังคับเช่นอาจจะทำแบบบังคับให้เราทำยอดอะไรแบบนี้ถ้าเกิดทำงานประจำอะไรประมาณนี้ครับหรือทำงานค้าขายต่างๆเขาก็อาจจะแบบต้องให้เราทำ โอ ที เพิ่มเติมอะไรประมาณนี้ก็ได้หรือเราจะต้องไปได้ดีในต่างถิ่นแดนไกลมันก็จะทำให้เรารู้สึกว่าเราไม่อยากย้ายไปอยู่ที่ไกลอะไรประมาณนี้เพราะชาวพฤษภเป็นคนที่ค่อนข้างติดบ้านใช่ไหมครับติดครอบครัวติดถิ่นที่อยู่อาศัยจะไม่ค่อยชอบเหมือนแบบขยับไปอยู่ที่อื่นแต่ทีนี้เราต้องไปอยู่ที่อื่นเราก็รู้สึกอึดอัดใจอะไรทำนองนี้ก็เป็นไปได้นะครับก็อยู่ในช่วงประมาณแค่ หนึ่งถึง สิบเก้า มกรานะครับ หลังจากนั้น สิบเก้า มกราเนี่ยดาวศุกร์จะถอยหลังเข้ามาสู่ราศีธนู เป็นตำแหน่งมหาจักรแล้วอยู่ในเรือนมรณะด้วย การที่ดาวศุกร์ตกมรณะนะครับ เป็นมหาจักรต้องมีการวิ่งเต้นต่อการเปลี่ยนแปลง แสดงว่าชีวิตของคุณกำลังเข้าสู่การเปลี่ยนแปลงอีกครั้งหนึ่งนะครับ มันมีหลายนัยยะการที่ดาวศุกร์ตกเรือนมรณะ ข้อที่หนึ่งระมัดระวังความเสียหายบางสิ่งบางอย่างเกิดขึ้นกับตัวของตัวคุณเองด้วย แต่ข้อที่สองคือมันพ่วงเรือนอลิมา มันแปลว่าคุณจะหมดสิ้นจบสิ้นปัญหาสิ่งต่างๆที่มันยืดเยื้อเรื้อรังคาราคาซังต่างๆนั้นจะค่อยๆแก้ไขได้ หรือบางคนอาจจะปลดหนี้ปลดสินได้ก็ได้เช่นกัน อันนี้เป็นเรื่องที่ดีพอสมควร เพราะเป็นมรเป็นเรือนอ่ามรณะ แต่มันเป็นเขาเรียกว่าเป็นการวิ่งเต้น แปลว่าคุณอาจจะต้องเหนื่อยนิดนึงกับการวิ่งเต้นการหาเงินมาชำระหนี้ แต่ก็จะหลุดหนี้หลุดสินได้ประมาณนี้สำหรับบางคนนะครับ เพราะว่ามันโคจรรายเดือนมันอาจจะไม่ได้ทุกคนหรอก อาจจะบางคนเนี่ยสามารถหลุดหนี้หลุดสินได้ แต่มันจะต้องใช้ความพยายามอย่างมากเลย เพราะว่าดาวศุกร์เนี่ยโคจรพักองศาด้วย พักองศาแปลว่าดาวจะค่อนข้างถอยหลัง มันแปลว่าเราอาจจะเข้าสู่การถอยหลัง เพื่อที่จะเริ่มการเปลี่ยนแปลงอีกครั้งหนึ่งนะครับ ส่งทานการเปลี่ยนแปลงการ จบสิ้นทุกสิ่งทุกอย่างอะไรประมาณนี้อืมเราจะต้องรอนิดนึงนะ แต่การรอคอยของคุณมันจะเป็นผลที่ดี แล้วก็เปลี่ยนแปลง แล้วก็จบสิ้นไป บางคนอาจจะมีการเดินทางไกลบ่อยมากขึ้น บางคนอาจจะเข้าไป เข้าร่วมในเรื่องของศาสนพิธีนะครับ ในเรื่องของการไป อะไรสิ่งต่างๆที่มันเกี่ยวข้องกับในเรื่องของ สิ่งเร้นลับนิดนึงอะไรประมาณนี้ หรือต้องกลับไปแก้ไขสิ่งเก่าๆ สิ่งเดิมๆ อะไรประมาณนี้ แต่มันจะแก้ลำบากนิดนึงในช่วงจังหวะในช่วง สิบห้าถึงสามสิบเอ็ด มกราคม เพราะว่าดาวศุกร์มันเป็นดาวประจำตัวด้วย แล้วโคจรถอยหลัง มันเลยทำให้รู้สึกว่าคุณอาจจะต้องกลับไปแก้ไขบางสิ่งบางอย่าง แต่มันรู้สึกยากลำบากในการแก้ไข เพราะว่าอะไรครับ มันถอยหลังอ่ะ มันแปลว่าเราจะต้องแบบคิดส่วนทาง หรือเราจะต้องแบบใช้เวลาในการจะต้องแก้ไขแบบนี้นะครับ เราจะรู้สึกว่ามันเหนื่อยกว่าปกตินิดนึง แต่สำหรับ ดวงแล้วสามารถแก้ไขได้และสำเร็จได้ด้วยนะครับ ด้วยความพยายามของตัวคุณเองนะ ดังนั้นชาวพฤษภก็ไม่ต้องกังวล ถ้ามันถึงเวลามันจะแก้ไขได้เองนะครับ ทีนี้ ศุกร์ตกมรณะแปลว่าคุณต้องระมัดระวังในเรื่องของสุขภาพอนามัยของตัวคุณเองด้วย อีกหนึ่งอย่างที่ต้องระมัดระวังนะครับ บางทีเราอาจจะมีการเจ็บป่วยเกิดขึ้นอย่างกระทันหัน และต้องกลับไปแก้ไขต้องไปรักษาตัวเองสักนิดหนึ่งนะครับ แล้วมันจะถือว่าค่อยๆฟื้นตัวและดีขึ้นนะครับ ทีนี้เรามาดูในเรื่องของ ดาวราหู ดาวราหูเนี่ยโคจรอยู่ในเรือน ลัคนาของคุณนะครับเขาเรียกว่าโคจรทับลัคนาร่วมกับดาวเกต แปลว่าชาวพฤษภลัคนาพฤษภเนี่ยเป็นดาวการงานด้วยการงานเนี่ยจะมีการเปลี่ยนแปลงมีโอกาสที่คุณนะครับจะมีคนคอยช่วยเหลือสนับสนุนและเอาชนะแก่ศัตรูได้ประสบความสำเร็จนะครับคุณมีปัญหาในสิ่งใดคุณจะแก้ไขปัญหาสิ่งนั้นเพราะปัญหามันจะจบลงไปจากเรือนมรณะอย่างที่บอกไปมันจะแก้ไขได้นะครับแล้วก็สามารถที่จะผ่านพ้นปัญหาได้สามารถที่จะมีพลังงานมี energy นะครับมีในเรื่องของการเริ่มต้นมีการพลิกแพลงมีการเปลี่ยนแปลงสถานการณ์กับการงานนั้นประสบความสำเร็จการที่ดาวพฤหัสบดีนะครับโคจรจากเรือนมรณะเนี่ยกับเรือนลาภะเนี่ยเข้าสู่เรือนกัมมะแปลว่าคุณจะมีลาภผลรายได้การงานประสบความสำเร็จแต่ต้องใช้การบริหารการจัดการแล้วก็การ manage ในเรื่องของการงานที่ดีอีกครั้งหนึ่งทำอะไรต้องระมัดระวังอย่าวู่วามอย่าใช้ในเรื่องของความคิดในการตกผลึกอะไรโดยแบบรวดเร็วจนเกินไปเพราะว่าดาวราหูนั้นเป็นดาวแห่งอารมณ์ความรู้สึกแล้วได้รับอิทธิพลของดาวเกตมาเต็มองค์เลยนะครับราหูกับเกตเนี่ยมันทำให้ตัวคุณสามารถที่จะมีสิ่งที่ดีได้แต่มันก็จะทำให้ตัวคุณค่อนข้างใช้อารมณ์ค่อนข้างเยอะกับการคิดการตัดสินใจหรือวู่วามประมาณนี้แล้วก็ระมัดระวังในเรื่องของการที่อาจจะมีคนมาชักจูงให้กับตัวคุณเนี่ยไปทำอะไรบางสิ่งบางอย่างเกิดขึ้นเพราะว่าดาวปัตตนิตกเรือนมรณะแปลว่าบางทีใครที่มีหุ้นส่วนเนี่ยอาจจะมีการเปลี่ยนแปลงเรื่องหุ้นส่วนเกิดขึ้นหรือมีปากมีเสียงการทะเลาะกับหุ้นส่วนได้เพราะว่าดาวอังคารเนี่ยจะโคจรเข้าสู่ราศีธนูในช่วงประมาณสิบหกมกราคม อาจจะไปทับกับดาวพุธที่เป็นปากเสียงทะเลาะกันและอยู่ในเรือนมรณะแปลว่าระมัดระวังเราอาจจะมีการจบสิ้นนะครับการเลิกลากับพันธมิตรคนนี้จะมีการแตกผลประโยชน์ภายหลังก็เป็นไปได้นะครับอันนี้ต้องระมัดระวังนิดนึงแต่โดยภาพรวมแล้วมันก็ไม่ถือว่าลำบากมากจนเกินไปหรอกเพราะคุณอาจจะสามารถบริหารจัดการในเรื่องของสิ่งต่างๆเหล่านี้ได้หรืออาจจะหาคนอื่นที่มาเป็นพันธมิตรได้แทนคนนี้ก็ได้เพราะดาวลาภผลนั้นโคจรเข้าสู่เรือนกลางฟ้านะครับแปลว่าคุณสามารถบริหารจัดการตรงนี้ได้นะสามารถเปลี่ยนแปลงแล้วสามารถจัดการปัญหาได้ประสบความสำเร็จเช่นกัน ทีนี้เรามาดูในเรื่องของการเงินสักนิดหนึ่งดาวการเงินของคุณคือครองด้วยราศีเมถุน ไปอยู่ในราศีธนูนะครับแล้วพักองศา นะแล้วก็ตอนนี้ได้อยู่ในเรือนมรณะด้วยระมัดระวังในเรื่องของการเงินจะมีค่าใช้จ่ายสูงนิดนึงนะครับเพราะว่าดาวพุธเนี่ยโคจรอยู่ในเรือนมรณะจะมีเงินที่ต้องใช้จ่ายไปค่อนข้างเยอะหรือมีรายจ่ายเข้ามามากพอสมควรแต่มันเป็นตำแหน่งประด้วยนะครับประแปลว่าไม่มั่นคงทำให้การเงินของคุณอาจจะมีการติดขัดสะดุดหรือมีการกู้ยืมเงินเพิ่มเติมอีกก็ได้เช่นกัน บางคนอาจจะหมดหนี้หมดสินแต่บางคนอาจจะหมดหนี้แต่ก็ต้องขาดสภาพคล่องแล้วกลับไปกู้ในก้อนใหม่อีกก็เป็นไปได้อันนี้ก็ต้องระมัดระวังนะครับแต่โดยภาพรวมแล้วมันเป็นการจรรายเดือนแสดงว่ามันก็ไม่เป็นไรนะครับมันก็อาจจะมีปัญหาแค่ช่วงจังหวะหนึ่งเดี๋ยวก็แก้ไขได้เดี๋ยวก็สามารถที่จะปลดหนี้ได้ภายหลังก็ได้ดังนั้นก็ไม่ต้องซีเรียสเกินไปก็ค่อยๆเป็นค่อยๆไปทุกอย่างยังมีแนวทางของการแก้ไขปัญหาบริหารจัดการนะครับในเรื่องของการเงินรายได้ต่างๆมันก็จะยังมีโอกาสของการประสบความสำเร็จได้เดี๋ยวดาวพุธจะเดินขึ้นไปในเดือนสุภะในช่วงจังหวะประมาณเดือนกุมภาพันธ์เดี๋ยวเรามาอัปเดตอีกครั้งหนึ่งทำให้การงานกับการเงินของคุณนั้นจะค่อยๆประสบความสำเร็จและดีขึ้นนะครับ ทีนี้เรามาดูในเรื่องของความรักของชาว พฤษภกันบ้าง ราศีพฤษภนะครับดาวความรักคือราศีพิจิกครองด้วยดาวอังคารเลขสามได้โคจรเป็นเกษตรบดีอยู่ช่วง หนึ่งถึงสิบหก มกราหลังจากนั้นวันที่สิบหกก็จะขึ้นไปที่ราศีภพเรือนมรณะ ถามว่าดาวคู่ครองคนรักตกเรือนมรณะแปลว่าเราจะเลิกลาหรือเปล่า มีโอกาสที่จะเลิกลานะครับเพราะดาวประจำความรักของคุณนั้นเป็นดาวอังคารร่วมกับดาวพุธ อังคารกับพุธเนี่ยเป็นการทะเลาะเบาะแว้งการมีปัญหามีปากมีเสียงกันนะครับช่วงแรกอาจจะดีอยู่แต่หลังวันที่สิบหกมกราไปแล้วเนี่ยจะค่อยๆมีการเปลี่ยนแปลงตรงที่ว่าคุณต้องระมัดระวังเพราะดาวคู่ครองคนรักนั้นเดินผิดปกติด้วยแล้วไปทับกับดาวพุธนะครับอารมณ์ความรู้สึกของเขามันไม่หยุดนิ่งอารมณ์ความรู้สึกของเขาอ่ะมีปัญหามีการคิดตันตัดสินใจบางสิ่งบางอย่างรวดเร็วว่องไวเกินไปและไปอยู่ในเรือนมรณะแล้วเป็นคู่ปากเสียงแปลว่าจะทะเลาะกันแล้วอาจจะมีการเลิกลาหรือมีการพลัดพรากห่างไกลกันเกิดขึ้นบางคนอาจจะเลิกบางคนอาจจะไม่เลิกก็ได้นะครับแต่ว่ายังไงก็ต้องมีปัญหามีปากมีเสียงกันได้เกิดขึ้นแหละดังนั้นช่วงหนึ่งถึงสิบ อ่า สิบห้าถึงสามสิบเอ็ด มกราคมหกห้าเนี่ยต้องระมัดระวังในเรื่องของคำพูดคำจากับคู่ครองคนรักสักนิดหนึ่งถ้าเรายังไม่อยากจบในเรื่องของความสัมพันธ์เราก็ต้องประคองความรู้สึกเอาไว้อย่าใช้อารมณ์เกินไปนะครับเพราะว่าคู่ครองคนรักของคุณเนี่ยใช้อารมณ์ในการคิดการตัดสินใจ อยากจะไปก็ไป อยากจะอยู่ก็อยู่ อยากจะทะเลาะก็ทะเลาะได้แบบนี้เป็นต้น อันนี้เราต้องรับมือกับคู่ครองคนรักสักพักหนึ่งนะครับ เดี๋ยวจะค่อยๆดีขึ้นภายหลังเดี๋ยวเรามาอัปเดตในช่วงของเดือนหน้านิดหนึ่งนะครับ เดือนนี้ก็คงต้องระมัดระวังอยู่กับในเรื่องของความสัมพันธ์ประคองเอาไว้นะครับโฮเอาไว้ถ้าเรายังอยากมีเขาในชีวิต ยกเว้นแต่เราอยากจะ move on ก็ move on ไปตามสิ่งที่คุณคิด แต่ถ้าเกิดต้องการที่จะยังให้เขาอยู่ ก็ค่อยๆพูด ค่อยๆจา อย่าใช้อารมณ์จนเกินไปนะครับ สำหรับใครที่ชอบอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe กดติดตามเป็นกำลังใจกับช่อง Boopaya ด้วยนะครับ ขอบคุณครับ